กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกรอบบ่ายพี่น้องเอ้ยสิลงไปย่องยำกันอีกรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าแต่ว่า ใช่เลย <laughs> เจ้าของค่ะ เจ้าที่ เจ้าที่เฮายังบ่ตื่นอยู่ค่ะ เท้า มาละเอ้ย เข้ามารับเจ็บจุ่มคักแต่กัว สองโมงเลยได้เฮ้ย มึงบ่ลงบ่ โอ้ยสิยังเป็นคนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยขนาดนี้ เป็นตาแล้วข่าวนี่เป็นตาสิบ่ได้แจกข่าวหาซะบ่ค่ะ
สิได้กินข้าวใหม่อยู่บ่พี่น้อง
เฮาลงก่อนว่าเอื้อ
ไปลงก่อนนะปล่อยให้นางนอนก่อน
ปล่อยให้นางนอนซะกันเนาะ
ลงไปเกี่ยวข้าวกันนะพี่น้อง
จ้ะรอบแรงพี่น้องเอ้ย กูลงก่อนเด้อ <laughs> สิมาบิดคิงเอาเนื้อเอานางว่าได้แม่นเด็กน้อยได้นะ เมื่อยบ่บ่ลงบ่บ่ลงเลยเขาสิลงก่อนเลยได้
สู้ตัวหน้าตัว
สู้ไว้
โจ้
ถ้าสู้เว้ยของมึงคือตาลอยๆเอาจักเปกบ่เฮ้ย ดงดงมาจัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะจะไปใช่ไหม
แต่อีต้นนางเด้นางมือไอ้
อะไรจะไปใช่ได้ไหม
กันนั่นแหละสิไปใช่
แรงนั่น
บ่ได้ไปมันบ่มีค่ะ
บ่มีหม่องไป
ที่แรกเขาว่าสิจัดแหละค่ะเขาก็บ่อนุมัติอนุเมียนอีหยัง เขาก็เลยไม่ได้จัดค่ะแต่ก็จัดที่อยู่บ้านอ๋อแค่อะไร ไป
บอกคือเพิ่นเปกแต่
กูบ่ยังบ่ได้เมื่อวานกูสามจอกกูก็ไปแล้ว <laughs> เขาก็สิขี่รถลงไปอีกนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไกลพูน
โอ้ย
เฮ้อมันมาแล้ว บักคำบอลว่านะ
มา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 
<laughs> นึกว่าจะไกลสิคันตื่นอะไร ให้พี่น้องติดตามลงไปเกี่ยวหน้าเละเขาหน้าแรงน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยหากขึ้นมาแดดบ่มีลมมีแรงแต่กว่า
ว่า
โพดโพบักโมบักแตง ตื่นมาหน้าก็ไปล้างค่ะไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะนางก็ลงไปเกี่ยวข้าวต่อเลยค่ะ
สิว่ายังจับกางเกงในได้ก็ซูบเขาโลด
อย่าบอกนะลืม
ปีน
ลืมใส่กางเกงในใส่กางเกงในทั้งปีนอีก เมื่อยด้วยเนาะสุ ตลอดแต่เปื่อยมึงก็ น้องมาปีนมะขามก่อนค่ะก่อนลงไปนะคะ กินส้มก่อนค่ะจะได้ ย่างไว้ไว้คืออามาลา
<laughs> กินส้มซะก่อนเนาะ
กินส้มให้มันชูท้องซะก่อน
จจวดสักบาทซะก่อนนะนะแบบว่าอัน
มันจะสิได้หาแล้ว
<laughs>
อย่าสั่ง ขามน้อยหรอคะโอ้ยเอามาละสิมีแห้งปีนก็ประคามให้เบ้ยทำซะอีนะเบิ่งนางย่างก็บ่อยากออกห้อยแล้วค่ะ ว่านั่งเต้นเอาโลดขอประคามหน่อยเด้อ
ฮัลโหล
เจ้าที่บอกว่าเอาโลดเลยขึ้นได้แม่นบ่
ให้สิขึ้น
ขึ้นไม่ถึง
ถอยบ่ถอยบ่ขึ้นนะเบิ่งเจ้าปลดหมวกปลดกระเป๋าคือนึกว่าเจ้าสิขึ้น
ฉันย่านแมงบกกาบ
อ้า
<laughs>
อีนี่มึงว่าอีหยังแค่นี้นะ
มันมีแมงบกกาบกระแตน
เหรอ
เออ
เบิ่งจะพาก็ได้ป้องกันแตนอ่ะเนาะอันนี้ป้องกันมันยังหามันบัดเสริมความงามให้เออสัญญกรรมให้พร้อมนะคะแต่ว่าแมงบงกาบมันฉันก็เยืองอยู่นะ
<laughs>
นี่คนดู
เบิ่งเบิ่งงาได้ชูมาดูเอิ้นกูดูเอิ้นกูดู
งานธรรมดก
อุ้ยเนาะอนุญาตด้วยค่ะ
ขึ้นขึ้นค่ะว้ายว้าย
อีหยัง
ว้าย
อีหยัง
ดึงงาลงมาเพียงบงกาบว้าย
ไม่ใส่
ไปดับทุก
ใส่
ตรงนี้น่าน่ะไปเบิ่งเด้อ
อุ้ยสู้น่ะสิได้กิน
ใช่
จ้า
ตายตายตายพี่น้อง
ว้าวอลี
สายยังมงกาบนั่น
มันตัวบ่จาก
สองตัวโอ้ยน่าเห็นอีกแล้วตัวนึงนะนั่นน่ะ
สู้น่ะเพราะแม่นมันลายแถวนี้นะ
น่ะเห็นอยู่ นี่ไง
อ๋อ
เออ
เห็นบ่พี่น้อง
แม่นบ่เอื้อ
แมงมงกาบ
ลายคักอลีนี่
นี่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 
นี่คือกับอย่าอย่า
เม่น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 
โอ้
นี่
นะฉันไม่แตะ
ย
<laughs> ยิ้ม
กูก็เยื่องอยู่ได้ชูกันมันบงกาบมันบงกะเล่นกูผัดบ่ย่าน
สิบ่ได้กินกับบ้านนี้
บ่มีไม้แน่
ตายตายตาย
โอ้ยคืนกินจักหมากันยังดีนะอ้างเด็กเนาะจะมึงว่าค่ะ
โอ้คืน
ญาติมันดีอัน
ตกลงก็จะไม่ได้กินพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ
โดนให้มันโตเปะลงมาใส่
นั่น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 
มันกระโดดคาบคอโดดบ่
โอ้ยมันสิได้กินบ่ขนาดนี้
มันเกิดน้ำล้าง
อืมมันเกิดน้ำลัง
เกิดอยู่ใส่มึงเห็นน่ะอยู่ในสายบ่
พี่อยู่งาพี่
โอ้กูน่ะมึนก้นหยาบๆอยู่
<laughs>
คันกูอันยังเลยกูกูเป็นยังในก้นกบกูหยาบหยาบอยู่ แล้วก็ตีนกูนี่ก็มึนรถกูจะเตะปากคนคันว่าแล้วสิบ่กินโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าจะกินแซ่บๆกับผัดแมงบงกะพัดมาลัดทาง
อืม เอาเต้นเอา
อืมจมก็ขี้เหงือกเลยทุก
<laughs> ตกเปะซะเด้อ
นะพี่น้องนะ ปกติเจซีจะบ่ได้
แม่จึงแซ่บ
อืม
เอา
มาเลยค่ะ
เกาะเจียวกระจ่างเลย
บ้า
ปาดโถ
เกาะไม่ให้เกาะ
รถดีเฮ้ยอะเอะ
มามามา
หนักนี่มาทางบ่กล้อง
บ่เอาสดๆแบบนี้โลด
มากินเอามากินแซ่บๆป่ะ
อืม
ตั้งแต่ทั้งหมดกะบ่
อืม เรียกว่าเฮ็ดหยัง ตากแดดกินอีกพร้อมนะ
ส้มส้ม ปูนโฮมก็มีนะครับผม มันบ่ได้อารมณ์บ่
มันจะมีออร่ามองนี่แหละ
<laughs> จบมาดีเลย
อืมมันยังเปล่า <coughs> สดๆจากต้นเลยค่ะ
อืม
อืมอยู่หัวแสบเบือก อันนี้ก็เน่าเลย หาไม่ก็ได้ไหม
ขึ้นมา
พอแล้วกูยาก เอาเน่า ยังพอประคามเน่าก็มี
หาจ้องให้ตกเปะมาใส่คอย
อืม
ใหญ่ลุมใหญ่ลุม
ง่ายลุงไปพี่น้อง
ผมมีปัญญาเอาแล้วขนาดนี้ มันลูกด้วย
<laughs>
มึง
อยู่ก้นอยู่ก้น
มึงจะแหกกูเลยอ่ะ คืออีดุยจมหนึ่งหนึ่งสอง
<laughs>
เอาไหมมึงเกิดด้วยไหม หนึ่งสองสาม เอาเฮ้ยเอา
แน่ใจนะ
ระแวงอันแมงบ้งคุณ
ไปเดี๋ยวกูมาจอง เดี๋ยวมาเครื่องก็เอา
คอยย่านแมงบ้งกลัวคอยย่านเจ้ากลัวแมงบ้งปัจจุบัน
จะตื่นอยู่นะปกติไม่ได้กดตื่นมึง ตื่นกูเสย
กกมะขามนี่เทศให้เจอามาลาตื่นได้
เออ เดี๋ยวพอให้มันกราบให้ดู
<laughs> มันบ่มี
มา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 กินสักก้อนพี่น้องเลย เอาบังได้ล่ะ
พูดได้หมองผมไปนั่งกินอยู่คันแทบ
แจ็คหม่องได้ห่มบ่ได้มีหม่อง
พูนคันนาพูนอยู่ไหนพูน นั่นคันพูน
ห่มข้างพุ่น
อืม
ไง
ง่ายมองง่ายมอง
เออเนาะค่ะแต่ว่าโอ้เงา
อืม
โลกปนี่นะ
ยังไม่ทันได้อ่าน ไม่ทันได้ตั้งครับผม
บ่ตั้งมันก็น่าจะได้นะ
เหรอ ไม่รู้หนูไม่ค่อยหนูก็ยังนั่นอยู่เนาะอ๋อ
ออกใหม่ทำใหม่
มาพี่น้องค่ะกินมะขามน้ำกันค่ะกินหม่งกาม
แมงมงกาบ
กินอะไรกินน้ำซุปเกี๊ยวเสร็จแล้วให้แล้ววะจ๊ะ จุ่มคนผู้ขี้ดักเงียบๆความสม
สมอะไรได้
ดอกตาเห็นหน้า ไม่อยากมาชม ว่าละคนนั่นคนนี่ยำยาก
อืมฟังเสียง
ข้าจะมา ข้าจะมากินย่องกันอยู่นี่บ่ มันจะแล้วบ่คะสี่ห้าให้ผมมันง่าย
พี่น้องใกล้แต่อหย่างก็ลืม เออว่า
ๆสิเว้าอีหยังก็ สิเว้าอีหยังก็ไปว่าลืมอีกเลย ฮะจูนจูน
มันสบ
พอมันก็กินทั้งน้ำทั้งทั้งเม็ดมัน
มันกินทางในมันนะ
อืม
จะผสม พี่น้องต่ำนะตะคาต่ำเนาะต่ำใส่อันกระปูกระปูน้อย กับปลากระแยง
อืมแล้วมันกระปูกูบ่กิน
จะไม่กินปู
ข้าวพันหมักเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
มื้อแรกนี่ลอยกระทงจ้ะค่ะ เราสิช่วงกันไปหาหลอดผมมีหมองเงินจัดงาน
ว่ามาเฮ็ดกระทงอ่ะ ทำบ่มีเวลาเฮ็ดจ้ะข้าเกี่ยวข้าว นั่นบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่จ้ะ
เกี่ยวข้าว
ฮะ
บ่
เขาก็เล่ากันเดือนสิบสองหมด
หือ
ลอยกระทงเดือนสิบสองอันนี้ลายเหือไฟ
ไรเงาภัย
ให้เฮือไผกันแต่ปีบ้านเฮานั่นต้องลอยกระทงออกพรรษา
ก็มันบ่มีเหือไฟให้ลอยเนาะ
ก็ที่สวรรค์เขาก็จัดวันเดือนสิบสองพุ่น
เออแม่นอยู่ บ่แม่นอันเดือนสิบสองนะเฮา จัดตามประเพณีไทยบ่เนาะได้ประเพณีลาวเฮาคือว่าบ่แม่นนะประเพณีลาวเฮาคือจังว่าเอาวัน
อืม
ออกพรรษานี่
ออกพรรษาลอยกระทง
อืม บ้านเฮาน่ะแต่เก่า
วันเพ็ญเดือนสิบสองพุ่น
งานประเพณีไทย ว่าจังได๋เพราะว่าเฮาบ่ค่อยจัดที่ผ่านมาเฮาก็มา เริ่มจัด หวังบ่กี่ปีนี้เอง
กับแบบได้เนาะ
ไปเกี่ยวข้าวสิบ่ได้เที่ยวแล่นแห่ก็บ่มีป่าพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้แล่นลงป่าข้าวเขาเจ้านี่บ่คะ
บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้พอเฮาบ่ได้กิน กินน้ำ
เอ้ากินก็ต้องอยากกินน้ำแต่ว่า
แน่ใจว่าบ่กินน้ำ
ฉันบ่กินนะกินเจ็บท้อง
อืม
นี่
โพดโพว่าส้มพี่น้อง
คันกินส้มได้แล้วกินข้าวก็แซ่บแต่กินบ่ได้อยากนะคะกินส้มนี่ฮะอย่ามาไก่ฉันบ่ได้น้ำลายแตกค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกเบิ่งยังย่างอยู่หมากโลกจุดใด
อืม
บ่งลาย
อันนี้คือมาหลายน้องอยู่กับ
มันต้น ต้นตั้งแต่สมัยนางเกิดมาก็ได้กินโดดอยู่นี่
ตั้งยืนเนาะ บักกบบักขามพา
ยืนก็คนเจ้าของน่ะตายไปแล้ว
เท้า เท้าซ้ำได้ก็เป็นหมากอยู่ซะเนาะต้นไม้ผัด
แม่น
บางคนห้าผัดเท้ามาผัดชุดลูกว่ะ แบบชุดนั่งกับเธอนี่ดิ พอท่านได้เท้ากระชุดแหละค่ะ มาพริกนี่กัน บ่เผ็ดว่ะ
ก้อยพงก้อยเผ็ดเผ็ด
บ่มาพริกบ่เผ็ดคนน่ะเผ็ด
ปากกาแยง มีบ่มีบ่มา เพิ่นข้าเวียกมาจากเพิ่นว่า
อืม
ไปกินฮอทดอกมีมาจากพี่น้อง
ตบเลยเนี่ยจีแบบว่าตบอำมาลาเลย
อืม
จกแฟนเธอมาสั่น ตบเลย สบตบเพิ่นดอกค่ะนั่งมือไงดีดอกเอ้ยนั่งเห็นหน้าลาย
บ่ตบก็สิตายเองแล้วล่ะ
เออ บ่ตบแต่นั่งสิตายเองแหละค่ะหน้าเรื่องข่าวเรื่องข่าว จากนั่งหายใจทางใดแต่ละมือ
แต่นอนตะเวนสองมื้อแล้ว
อืม
อืมโทรมาอยู่เมื่อคืน
โทร
ฉัน
กูนะ
มา
รับไปแล้ว แต่ได้ยินในหู
โทรมาหาเพื่อนเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
เพราะนางเปิดอัน ฟังลำเรื่องนะนางมักนอนฟังลำเรื่องใน YouTube อันนี้กันโทรมากวน YouTube ฉันอยู่
กูเมื่อนะ
สวัสดีอยู่ค่ะฉันนอนรับเลยค่ะ
กูเมื่อจากนี้กันเนาะสี่โมงสี่โมงครึ่งพอมาเรือน แล้วก็ข่าวตะเล็บแก็บนั่นเลยนำประทานอาบค่ะเลขต่อค่ะยี่ฮอดเลขแล้วกึก เดี๋ยวก็จะได้มากินข้าว
มื้อนี้ได้ค่ะ เออ
มันอะไรค่ะอย่าว่าเออ
เนี่ย ไม่ไม่ไม่สอบไปได้
อืมไว้หามาดูอยู่
จะขายจะเหลือ
กสิขาดแล้วปะ
เนาะ
มือรุ่นมากกับเท่าไหร่
สิบพัน
สามหาสิบห้าร้อยห้าสิบสามร้อย ได้
สิบพันคูณสิบพัน
หูละทำอีกกับหูละสิบต่อมาละกับหูละหาคูณหา หาโมงหกโมง มึงสิว่าเท่าไหร่กับสามร้อย แอะกูจื้อนะกูไม่ได้ลืมนะกูไม่ได้กูไม่ได้ตกเลยมึงอย่ามา มึงอย่ามาโกง ถ้ากูสิบริเขียนไว้กูก็มีอยู่ใน Messenger นะอ่ะ
อืมฟังเสียงอำมาลา
ก็มาเลย เราสิบริเกี่ยวข้าวนะ ก็แล้วมากินอย่างนี้ ย่านบริยานบริมันก็มืออื่นนะพี่น้องเอ้ย
ก็มีเขาเจ้า
มันก็มืออื่น
คนน้ำเกี่ยวน้ำ
ค่ะพอได้
เกี่ยวน้ำก็ยังไม่ได้มีใครลงเกี่ยวจากคนดอกนี่แหละจุ่มนางเลยลงไปเกี่ยว ก็นั่งกินศพก่อนนะคะ
สมข้าวเออเออรุ่นนี้เราคือตอนแรกเรากับแกอยู่ว่า
เกี่ยว
ไพ่ใส่ทาง
ใส่
พูดทางพูดทางอะไร
พูดพูดไปเกี่ยว
เออกบจริง ค่ะพี่น้องเอ้ยเอาเป็นว่าจะไปหาเกี่ยวข้าวกันแล้วค่ะ
อืม
คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้สักนี้แหละค่ะบริเกี่ยวข้าวให้เบิ้งหรอกค่ะเห็นหลายเทื่ออะไรล่ะค่ะเกี่ยวข้าวหู้แล้วล่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มานั่งกินส้มให้เบิ้ง
โอ้ยเบิ่งจน เบิ่งนะพี่น้องจะว่าเบิ่งจนว่าข้อก็สิหักยังบ่แล้วจนเกี่ยวข้าวนะ
อืม โหโห
อ้าวเนาะ
กันน่าลายเนาะ
เกี่ยวมือเดียวก็แล้วก็มีอยู่บ่มันหลายเนาะจู่ โอ้ย ยังอีกหลายมือเจ้าค่ะยังอีกหลายมือนะคะทงผูกกระชุกแหน่ผู้ชุกแหน่เกี่ยวรวมพาดให้กันค่ะ
อ๋อ อันตัวก้อยผักก้อยตัวพ่อเหมากับพ่อเหมาเหรอวะ ทุกอ่างเนี่ย
<laughs> ตัวฮากะซี่ก็มี
แทงกระดำมือเดียวกันนะเนาะ หมายความมาแล้วได้
ตัวฮากะซี่ก็มี
บางอะไรกันหน้าให้เดียวกันค่ะตัวห้องกระถอกกันยังมี ไปแล้วครับพี่น้องคะคลิปนี้ก็ภาพบรรยากาศวันนี้นะคะขอบคุณหลายผู้ที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจเจซีด้วยดีเสมอมามื้อนี้กับบุญเขาพรรษานะครับพี่น้องขอให้
โดยเจ้าค่ะ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสุขคนนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
สบายดีพี่น้องสมแฮง
ถ้าจบแห้งๆ
สมแต่เรื่อง พี่เจอหมด